วัน
หน้าตาสดใสเลยที่ไปงานนั่นน่ะ
อืม เออ
เครื่องมันเต็มใช่ไหม แต่ก็แม่เขาก็อยู่คนเดียวไง
จี้มาที่นี่ใกล้ๆจี้มาที่ตัวเขาสิคะจี้มาตรงนี้เลยจี้มา
ดูดิ เนี่ยดูดิ ดูดิน่ารักมากเลยอ่ะ
แต่ยุค
ใกล้ๆเออ
ยุคพี่ไม่เห็นมันโหแม่
นั่นแหละนั่นแหละถ่ายเลยจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอเคมาโทรศัพท์พี่โอเคครับขอบคุณครับ
เขารู้ว่าแม่เก่ง
เอากระเป๋ามาส่งมาให้เขา
น่ารักมากเลยอะเนอะเขาเขาทำด้วยใจนะเขาไม่ได้แกล้งนะ
อายุเท่าเท่ากันเลยแม่เท่า
ใช่ทำด้วยใจใช่ทำด้วยใจ
เท่ากัน
เดี๋ยวเขายังชมเลยอยู่บ้านนะดีดีช่วยแม่ตากผ้า
เออ
ล้างจานกินข้าวเป็นเพื่อนแม่ว่า
ยกห้องให้หนึ่งห้อง
ตายแล้วดูสิ รักมากแล้วก็มาส่งนะเนี่ยมาส่งจากนู่นนะนะ
เออเป็นอะไรจะมาวะเนี่ยไกลตายห่า
มาส่งจากอยุธยามาส่งนี่เลยเห็นไหม
โอ้ดูสิ
ออกไปอิน
ใส่รองเท้าให้ด้วย
เอาเอาถั่วไม่ค่ะเกือบ
มา
รองเท้า
เออทัวร์
ส่ง
น้องกินด้วยกันก็ได้
ทัวร์ไม่ใช่ก็ อูเขาให้ไง
มีมีเดี๋ยวพี่ให้ มีเอาให้น้องแหม่ม
นี่ไงเขาเอาให้ละ
ให้
ขวดหนึ่ง
เขาเอาให้แล้วเขาเอาให้
ฝากให้น้องแหม่มขวด
ไอ้ตัวก็เอาให้ดิ
เขาเขาก็เอาไปให้ให้แม่
นี่นี่
ใส่บาตรมั่งอะไรมั่งแล้วแต่
เอาฝากให้น้องแหม่ม อ้าว
นี่วันนี้นี่ใส่กระเป๋าไม่ได้ใส่ถุงมา
ตรงนี้ของใคร ของใคร เอาเอาเอาไปเพราะพี่ให้แล้ว
ระวังถุงยายหล่นนะลูก
อ่าเดี๋ยวบอกพี่ให้กับแม่แม่กุ้ง
เอ๋
โอ้ยฝนก็เปียกผมก็เปียกน่ารัก
เอาเงินเขาไปก่อนเดี๋ยวเผื่อเขาจะซื้ออะไรกิน
น่ารักมาก
นี่อ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวเผื่อซื้ออะไรกิน
ผูกรองเท้าให้น้อง
แม่แมมจ๋า